สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะ ในช่วงแนวทางฮานอย แนวทางนะคะ ฮานอย 31 มีนานะคะ วันสุดท้ายของเดือนนะคะนะงวดนี้นะคะ ก็ วันนี้เราพัฒนาของแม่หลุดนะคะนะ แต่ว่าฮานอยอะ ฮานอยน่าจะแตก3นอยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลย้อนหลังกันนะ หยุดไปหลายวันนะคะ เพิ่งมาวาง วันสองวันนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเรามาดูผลย้อนหลังนะคะของ ฮานอยวันที่ 30 มีนานะคะ ว่าเลขของทางช่องเข้ากันไหมนะคะ แนวทางฮานอยบวกลาวพัฒนา 30 มีนานะคะนะลาวพัฒนาหลุดนะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวแม่เขียนผลแป๊บนึงนะ นะคะ มาดูผลของวันที่ 30 มีนานะคะ ว่าเลขของทางช่องเข้ากันไหมนะ พิเศษนะคะออกที่ 59455 นะคะ ที่แม่บอกว่าอาจเบิ้ลนะคะวันนี้สูตรบอกเบิ้ลนะคะนะ ก็มาที่เบิ้ล55 นะคะนะ 594 เข้ากันไปที่ 94 วิ่งรูดนะคะ ตัววิ่งตัวรูดนะคะ 94 เนาะ แล้วก็ตัวเจาะ 4994 ตัวดาวคือตัวเด่นนะคะ คือตัวกลับนะคะนะ เข้าที่ตัวกลับ 4994 นะคะ ปกติออกที่ 91498 นะคะ 91498 ตัวดาวนะคะ 1441 ตัว41 4114 ตัวกลับนะคะ 9889 ตัวกลับนะคะ แต่อยู่ที่ตัวดาว ตัวดาวคือตัวเด่นนะคะ แล้ว VIP ออกที่ 10849 นะคะ เข้ากันที่ 49 นะคะ ตัวดาวตัวเด่นเหมือนกันนะคะนะ ก็ วันนี้เข้ากันที่ 3 นอยเลยนะคะนะ พี่ออก 94 ปกติออก 1498 นะคะ บนล่างนะคะ VIP ออกที่ 49 นะคะนะ ก็เข้ากันที่ 3 นอยนะคะนะ วิ่งรูด 94 ก็ปังกันไปนะคะนะ ส่วนกำลังเลข 3 กับ 4 จะไม่เห็นในวันที่ 30 มีนานะคะ เข้ากันไปที่ 4 ทุกนอยเลยนะคะนะ แม่คลิปวันที่ 30 แม่ไม่ได้พูดเนาะ ถ้าแม่พูดแม่จะบอกว่าวันนี้โดดเด่นที่ 4 นะคะ 4 ชนกันเนาะ ส่วนลาววันนี้หลุดนะคะนะ มีเข้ามีหลุดเนาะ เพราะว่าฮานอยมันเด้งแล้วเนาะ ลาวก็อาจจะหลุดได้เหมือนกันนะคะนะ มาดูแนวทางของวันที่ 31 มีนานะคะ แนวทางของฮานอยวันที่ 31 มีนา วันนี้วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดที่ 2 กับ 8 นะคะนะ ตัวเจาะก็จะมี เดี๋ยวนะคะ แม่ดูแป๊บหนึ่ง ตัวเจาะก็จะมีนะคะ 27 28 29 20 21 26 เจาะ 8 ก็ได้ที่ 08 18 28 38 48 98 นะคะนะ ดาวคือเด่นนะคะ วันนี้วิ่งรูด ไม่ใช่เนาะ กำลังเลขนะคะ กำลังเลขนะคะ จะเด่นที่ 4 กับ 5 นะคะ 4 กับ 5 จะไม่เห็นในวันที่ 31 มีนานะคะนะ ท่านไหนชอบกำลังเลขก็สามารถนำกำลังเลขไปเป็นแนวทางได้นะคะนะ หรือชอบสูตรก็จับตามสูตรเท่านั้นนะคะนะ ก็แนวทาง ของฮานอยวันที่ 31 มีนาก็มีเท่านี้นะคะนะ ก็เน้นย้ำว่าที่ให้ไปก็เป็นแค่สูตรคำนวณและเป็นการสะสมสถิตินะคะว่า สถิติที่แม่วางแล้วก็คิดออกมาจะเข้าจะปังกันไหมนะคะ ในทุกๆวันนะคะนะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วกดติดตามนะคะ ถ้าชอบผลงานของแม่ของทางช่อง ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในวันต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ